ตายตายอ้ายปิดเสียงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โทรศัพท์ปิดเองเหรอ สงสัยเดินมากเป็น <laughs> โอ้ยเกลอหันมาดูตะกี้ มันปิดตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะโอ้ย จัดมสองจนหมดลม สรุปแล้วไม่ได้เข้าหูมสองเลย ไอ้กระปุกลุกก็ชิ่งหนีก่อน อ้าวอ้าวไอ้ตื่น <laughs> พี่ไอ้ เดินไปพูดไป คุณคิดว่า เปิดไหมอยู่ <laughs> เออใช่ลมหมดปอดเลยเนี่ยเว้ย ไอ้น่ะจัดพี่ปินจัดไอ้มสองจัด <laughs> ไอ้ปลากระป๋อง จัดไอ้ครูเนนจัดหมดทุกคนลมหมดปอดไม่มีใครได้ยินเลยเพราะตัวเองปิดไมค์เวรกรรม ดีจะสอนคนอื่น ถ้าดูจอสักหน่อยจะรู้ว่าลืมปิดไมค์มันปิดนานหรือยังเนี่ย <laughs> ไอ้หมอสองมันปิดนานหรือยัง ถ้าปิดนานปิดตั้งแต่นวดโอ้โหไอ้เดินไป ลุกลุกมาเนาะ ติดลูกคนหนึ่งคนสอง คนที่สามคนที่สี่ไอ้ไล่มาหมดเลยนะลูกศิษย์ไอ้อะที่ผ่านไปเนี่ย คนที่ห้าก็คงจะเป็นเกลอเนาะคนที่หกก็คงจะเป็นก้าวตะวัน ก้าวกับตะวันเนาะ แล้วก็จะมีมีอีกเพราะว่าไอ้ก็จัดมาเลยแหละตะกี้เนี่ยไอ้บอกไอ้หยุดแล้วไอ้ก็จะจัดจัดคนที่หนึ่งก่อนเลยไอ้กับปุ๊กลุก ต่อมาก็ต่อมาก็ พี่ปิ่นดิ ไล่ๆกันเนี่ยไอ้ ไอ้วีคนที่สองแอดปิ่นคนที่สามไอ้แนนคนที่สี่ไอ้จัดลูกศิษย์มาหมดทุกคนเนี่ยแต่ไอ้ปิดไมค์มันคุ้มไหมเนี่ยฮะจะครบชั่วโมงแล้วไม่ได้เข้าหูใครเลยอย่างเงี้ย จัดแนนทำไมก็จัดแนนแนน แนนถามแล้วแนนหลับแนนถามแล้วแนนไม่ทำ แนนไม่ได้ถามแต่ไอ้คนเดียวแนนถามเยอะแยะไปหมดแล้วก็โทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะ ไอ้ก็จะจัดจัดจัด <laughs> เย่ไม่ได้ยิน <laughs> โอ้ยพระเจ้า ใครใครก็ไม่เข้าข้างอ้ายเนาะ อ้ายพูดถึงว่า วันนั้นเนี่ยที่อ้ายยังขำนะขำหนึ่งเรื่องของพี่ปิ่นเนาะเรื่องฉายาพี่ปิ่นเนาะเรามาลงมติกันว่าจะปิ่นเฉิมหรือว่าซื่อตามตอเนาะ เพราะเรื่องมีอยู่ว่า พี่ปิ่นพี่ปิ่นขาบอกอ้ายว่า อ้ายอ้ายเงินเดือนจะออกแล้วนะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่แน่ สาวเมืองสิงห์เขาก็เลยบอกว่า มา เงิน YouTube เนี่ยเขาไปเอาเชียงใหม่นะ พี่ปิ่นเขาก็พาซื้อนะจริงอะเหรอ อุ้ยแล้วค่าเครื่องบินมันคุ้มไหม อ้ายก็ฟังอยู่เนาะในนั้นอ้ายก็บอกไม่ใช่มั้งของอ้ายเนี่ย พอก็แจ้งมาชำระเงินแล้วมันก็ออกทางโทรศัพท์อ้ายก็ถอนได้เลยนะ <laughs> พี่ปิ่นเขาก็เลยบอกว่าอ้ายทำยังไงเงินมันถึงไหลออกมาจากโทรศัพท์ว่ะ บอก <laughs> อันนี้ก็มี แม่ไอ้แฝดอยู่ด้วย จัดรายการเงียบตั้งนานใช่ <laughs> ไม่ได้ดู ถ้าเกิดว่าไม่ได้จอดเนาะไม่ได้หันมาดูสงสัยแบบนั่นแหละ อ่าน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 แล้วเนี่ยโอ๊ยเดี๋ยวใส่แว่นก็บอกว่าเออหรือว่าไอ้พูดไม่ชัดเจนก็ไม่รู้แล้วพี่ปิ่นฟังไม่เข้าใจเรื่องไอ้ เงินเดือนน่ะมันออกทาง YouTube เอ้ย <laughs> เงินเดือน YouTube น่ะมันออกทางโทรศัพท์ <laughs> พี่ปิ่น พี่ปิ่นมาแล้วไอ้ทำยังไงล่ะเงินถึงไหลออกจากโทรศัพท์บอกพี่ปิ่น <laughs> ไปก็ปุ๊กลุกได้ที่พี่ปิ่นก็พูดไปได้ถ้าเงินมันไหลออกจากทางโทรศัพท์ก็ทุบโทรศัพท์กันหมดบ้านหมดเมืองอะไร เพื่อให้เงินมันไหลมา <laughs> ไอ้ก็ไม่รู้จะพูดไงเลยที่แรกนึกว่าพี่ปิ่นเขาจะนึกรู้นะแล้วพี่ ที่พี่ปิ่นเขาพูดเนี่ย เขาเชื่อนะนั่นน่ะไอ้ก็บอกเอาซื่อตามตอตายซะพี่ปิ่น <laughs> ฉายาพี่ปิ่นน่ะไอ้จะตั้งว่าซื่อตามตอ แต่ว่าตัวของพี่ปิ่นเองเขาตั้งเขาเองว่าปิ่นเฉิมอะเนาะแต่คำว่าเฉิมนี่หมายถึงว่า คนที่ว่าแห้งก็ไม่แห้งเปียกก็ไม่เปียกอะไรประมาณเนี้ยนะในความ ความหมายของอ้ายแล้วก็มาตอนเด็กๆอะเนาะมันก็มีนะเพื่อนๆเรียกกันเนี่ย เห็นมีคนหนึ่งอะเนาะ ไอ้เฉิมอะไรประมาณเนี้ยเข้าไป เป็นลักษณะที่เรียกว่าผู้หญิงท้วมๆแล้วทำงานอืดอาดช้าๆคือไม่ทันเหตุการณ์ก็จะเรียกเฉิมเงี้ย แต่ของพี่ปิ่นเนี่ยไม่ไม่ใช่เฉิมหรอกซื่อมากกว่าเพราะว่าเชื่อสาวเมืองสิงห์ไง สาวเมืองสิงห์เขาก็เป็นน้องสุดที่รักเนาะแบบนั้นแบบนี้ไอ้ไอ้ปลาอะไรนะไอ้ปลาหลดเหรอ <laughs> เรียกกันเนี่ย แล้วไอ้ไล่ตั้งแต่โน่นแต่นี่มาไอ้ก็คุยมาตายคุยมาเป็นชั่วโมงสรุปแล้วไม่มีใครได้ยินเสียงไอ้โอ้ย เวรกรรมเวรกรรม จริงพี่เปียอะไรอ่ะ เอฟ ซี ประตู อะไรกันอีกเผาอะไรอ้ายอีก โอ้ยขำ จัดเงียบกริบกริบกริบ <laughs> โอ้ยพี่ไอ้รวยคงคิดว่ามีคนได้ยินเสียงอยู่นึกว่าพี่ไอ้ไม่ขึ้นได้ยินเสียงไหมประตูไม่ได้ยิน เอ้าไม่ได้ยินอีกเหรอไม่ได้ยินแล้วไม่ตอบถูกวะ ฮัลโหลได้ยินไหม <laughs> ไอ้ลูกศิษย์คนที่สอง จะมากไปแล้วนะเราอ่ะ พา พาพวกกบฏที่เนี่ยเราอ่ะ พี่ก็ขำตัวเองนะอ่าใช่พี่ปิ่นว่า เงินอะไรจะออกทางโทรศัพท์แล้วทำไมแบบ เขามีแจ้งมาเนาะแต่ของอ้ายแบบยังไงอะพอเขาบอกชำระเงินให้คุณแล้ว อ้ายก็พยายามอธิบายอะจนอ้ายขำอะ ชำระเงินให้คุณแล้ว อ้ายก็ดูว่าเออมันก็ไปดูไอ้ ธนาคารที่เรา ใส่สวิตช์โค้ดไว้น่ะเนาะว่าเงินเข้าไหม เบอร์โทรนี้พอเราผูกไว้ก็โทรศัพท์เนาะ ไอ้ไม่ใช่พูดถึงว่าว่าไอ้ถอนมาแล้วเงินมันจะไหลออกจากโทรศัพท์เด้อพี่ปิ่น แล้วพี่ปิ่นถามไอ้ได้ยังไงว่าไอ้ทำยังไงเงินไหลออกจากโทรศัพท์ ฝ่ายไอ้กระปุกลุกก็โอ้โหพี่ปิ่นช่างคิดได้เนาะ ถ้าเงินมันไหลออกจากโทรศัพท์ก็ทุบโทรศัพท์กันหมดแล้วที่ไอ้เงินมันไหลมา สองเล่อ่านข้อความ ท่านรอง แต่ไปพูดเรื่องพี่ปิ่น <laughs> เช้านั่งรถมาเนาะ เข้าไปห้องไอ้เจวีเนาะ เจวีเขาก็จะบอกว่า อ้ายนะเขาอ่านอ่านทุกข้อความอะแต่เขาอ่านในใจ <laughs> ไม่ใช่การขับรถ ขำกากเลยอะ บอกแล้วคนนี้เป็นใครบอกลูกศิษย์เออแล้วคนแรกอะที่ทะเลาะกันล่ะโอ้ยไอ้นั่นมันล้ำหน้าไปแล้ว อุ้ย ใครฟัง <laughs> ใครฟังสอนรู้เรื่องมั่งเขาว่าอย่างนี้นะ ผู้จัดการเขาว่านะ แล้วใครนะถามผู้จัดการคือใคร ไอ้วีนั่นแหละมีรองเจ้าสำนักมีเลขาและผู้จัดการคือใคร โอ้เป็น เอฟ ซี อ้ายมากี่ปีแล้วเนี่ยหรือกี่เดือนหรือกี่วันถึงไม่รู้ว่าผู้จัดการคือใคร ถามท่านรองที่ว่าผู้จัดการน่ะคือใคร <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านรองนะ อ้ายว่าจะ add ไลน์ เคยยุทธก็ยังไม่ได้ add เลยเพราะว่าเมื่อเช้าเมื่อวานนี้เนาะ ผู้จัดการก็เลิกงานมาประมาณห้าโมงเนาะก็บอกกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปชลบุรีนะไปไอ้ งานแข่งรถ ที่บางแสน ไปไหมไปไลฟ์นั่นไหมมาอ้ายเขาก็บอกไปไปแล้วก็เขาเลิกงานห้าโมงเนาะหกโมงเจบุญขึ้นอ้ายก็ไปบอกว่าอ้ายจะไปต่างจังหวัดเด้อไลฟ์นอกสถานที่เด้อ ก็ตีความหมายกันไปต่างๆนานา ผู้จัดการคือใครจะไปรู้ <laughs> ตบปากตบปากตบปากตลอด <laughs> โอ้ยจัดตั้งนาน ตะกี้นี่ ไอ้ติดรุ่นที่สี่เขาคงมาตาม ที่รักเขากลับบ้าน <laughs> พี่ไอ้ายครบชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ยอะไรวะยังคุยไม่รู้เรื่องเลยพูดให้ใครก็ไม่มีใครได้ยิน เพราะตัวเองปิดไมค์ไว้แล้วก็ว้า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  แต่ไม่ได้หันมาดูสองเล่นะ ไม่ได้ยินหึถึงได้ไปดูหน้าจอนะว่าเออปิดไมค์เรื่องอะไรจะช่วยตอบอ้าว ท่านรอง มีงี้ด้วยเหรอ โอ้ยขำขำ แกล้งพี่ได้วันนี้ ไอ้วี <laughs> ก็ให้ฟังใหม่นะพี่เปียน <laughs> พี่พวงไม่พวง คนหนีความผิดก็อย่างนี้แหละค่ะสองเล่น้องวีแม่พวงสงสัยตอบตอบ ผู้จัดการคือใครจะไม่บอกอือ ผู้จัดการตำแหน่งพิเศษกว่าท่านรอง สิงห์ขนองนาสวัสดีครับพี่อ้ายสวัสดีครับ สรุปแล้วที่อ้ายไลฟ์มาทั้งหมดนั้นอ้ายปิดเสียงใช่ไหม เงียบไปครึ่งชั่วโมง โอ้ยพี่ปิ่น แล้วก็ที่อ้ายอยู่ไอ้ตองสีแสงสีเสียงนั่น ไม่รู้ใครได้ยินบ้างเนาะอ้ายก็ว่านั่นแหละเพราะว่าไอ้ตอนที่อ้ายไลฟ์ ไลฟ์ที่แข่งรถน่ะเนาะเสียงเสียงท่อรถมันดังมากช่วงนั้นนะอ้ายปิดไมค์แล้วสงสัยอ้ายจะลืมมั้ง เนาะ สวัสดีครับพี่พวงจากสิงห์ขนองนา สิงห์ขนองนาสวัสดีค่ะ จากท่านรองเนาะ อ้ายก็จัดลูกศิษย์มาหมดแล้วนะเดี๋ยวก็ของ ของที่ห้านี่ก็ จัดรายการเงียบตั้งนานพื้ <laughs> อ่านให้หมดนะท่านพี่อ้ายรวย มีอะไรให้อ่านมั่ง สวัสดีค่ะพี่อ้ายจากประตูนะเดี๋ยวประตูก็ขึ้นอยู่แล้วเนี่ย ใช่จ้าน้องเปียมันเข้าตัวคุณไอ้รวยเองอะ ยายบุญ อ่านอ่านอ่านไอ้แนนบอกให้อ่านจัดรายการเงียบตั้งนาน คนหลอกลวง พระท่านไม่เข้าข้างโอ้โหท่านรอง พี่ไอ้รวยกันคิดว่ามีคนได้ยินอยู่ สมน้ำหน้าพระท่านเข้าข้างท่านรอง <laughs> เวรกรรมมีจริงใครคุยเรื่องเวรกรรมวะ หนังใบ้แล้วอ่ะ ไอ้ก็อ่านได้แค่นั้นนะจะอ่านเรื่อยไปได้ยังไงเนาะโอ้ตายละ โอ้โห จัดสี่คนไม่มีใครได้ยินสักคนหนึ่งเสียเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดใหม่ครบชั่วโมงละลงก่อนดีกว่า เพราะกว่าจะกลับถึงไปจีนอีกไปแวะกินข้าวกินปลา แล้วก็จะทำคลิปแปดนาทีสัก สี่คลิปเนาะ ไม่อะทำคลิปยี่สิบนาทีแล้วก็ตัดแต่งพรีเมียร์แล้วก็เอา เอาภาพแต่จะเอาเสียงตัวเองเนาะเสียงตัวเองลง ลงมติมติมีแปดคนเนี่ย แต่ว่าปิ่นเฉิมนี่พี่ปิ่นเขาตั้งตัวเขาเองเด้อแต่อ้ายว่าเหมาะผู้จัดการสั่งให้กลับบ้านด่วนฮะ ไม่ได้ปิดมั้ง อะไร คุณไม่ได้ปิดมั้งเนี่ย <laughs> ปิ่นเฉิมก็ซื่อตามตอนี่เอาเอาชื่อไหนดีชื่อตามตอมันก็ทันสมัยหน่อยซื่อซื่อเกินพี่ปิ่นเนี่ย แล้วบางทีเขาก็จะพี่ปิ่นเขาก็ยอมรับนะเขาแบบ ความจำสั้นสมาธิสั้นแล้วก็ชอบล้อเลียนอึ่งแม่ไข่เนาะ อึ่งแม่ไข่ก็คือไอ้ <laughs> ไอ้น้องเด่นนั่นแหละ <laughs> ดงทองฟาร์มน้องนินมาแล้วชีวิตบ้านบ้านคนเดียวกันคืออึ่งแม่ไข่ แล้วพี่ปิ่นทำท่าทำทางด้วยนะอ้ายคืออ้ายขำนะไม่ใช่อะไรเราพออ้ายส่งสติ๊กเกอร์ขำไปเนาะ ไอ้อึ่งแม่ไข่ไอ้นินก็จะส่งสติ๊กเกอร์น้ำตาไหลมาอ้ายสะใจใช่ไหม ที่ ป้าปิ่น พี่ปิ่นสาธยายอึ่งนองนอนอยู่ในถ้วย <laughs> เดี๋ยวฟ้องผู้จัดการ เลยไปหลอกสาวๆให้หลงรักท่านรอง พี่ไม่รู้จริงๆพี่ปิ่น <laughs> เพราะว่าวันนี้พี่ปิ่นก็เอาอีกไอ้ก็ไปทักอึ่งแม่ไข่คิดถึงคิดถึงนะอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเล่นกันมาแบบนี้เนาะ เล่นกันมาจากช่องไอ้วีช่อง ช่องไอ้ กระปุกลุก เจอกันก็จะทักกันนะเนาะแล้ว ไอ้ ดงทองฟาร์มเขาก็เจออ้ายก็จะทัก แบบประมาณ พี่ไอ้รวยคนหล่อคิดถึงคิดถึงฮักฮักคือคือมันเป็นแบบแบบเป็นไงล่ะทักกันธรรมดาแต่ไม่มีอะไรนะ บอกกันนะไม่มีอะไรลึกซึ้งนะ <laughs> ทักกันเอาแบบ สนุกเป็นความรู้สึกดีๆอะไรเนี่ย ไม่มีอะไร เข้าใจก่อน แอด เปีย ฟ้องแอดเปียเลยครับพี่ปิ่นฮะ อ่ะ เจ้ามสองวันนี้เจ้ารอด ไปแล้ว โอ๊ยปิดเสียงไม่ได้รอดหรอกจัดอยู่ จัดเรื่องที่ว่า ไป โพสต์เนาะ เรื่องวางลิงก์วางไม่ได้แอชบาก็สอนพี่จงก็สอนอ้ายก็สอนแล้วอ้ายก็บอกว่า ทั้งแบบประมาณสองเล่เนาะก็ไอ้ ก็อะไรอ่ะสิบรุ่นสี่อ่ะเขาจะมึนพอกันหรือยังไงก็ไม่รู้แต่อ้ายก็แบบ <laughs> ดู ดูเหมือนเข้าใจอะไรง่ายๆแต่คุยมาคุยไปเข้าใจอะไรไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยเนาะ นั่นชีวิตเป็นบ้านหุ่นล็อกกากมาเลยคือ คือพี่ปิ่นอ่ะเขาก็อธิบายไปบอก พี่ปิ่นจะรู้ไหมเนาะไอ้นินมันฟังอยู่และไอ้นินมันจะคิดยังไงอ่ะเพราะไอ้นินพยายามชวนมากเลยนะไอ้อึ่งแม่ไข่เดี๋ยวชวนไอ้ไปชิมที่ชัยภูมิไอ้ไปชิมอึ่งแม่ไข่แล้วไอ้จะติดใจไข่เนี่ยมันน้ำต้มเนี่ยแซ่บว่าจากซันแม่ <laughs> โอ้ยครบชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้จัดใหม่ดีกว่า มีอะไรหน่อยไม่ได้เลยนะพี่อ้าย มีในใจสักคนนี่ สักคนหนึ่งโอ้ยโอ้ยพี่อ้ายบอกว่าอ้ายหยอกกันเล่นไม่มีอะไรเพราะว่าเป็นคอนเทนต์ให้ความรู้สึกดีๆมีเข้าไปได้ที่ไหนล่ะเพราะว่า ทางผู้จัดการหรือแวดล้อมอ่ะถ้าอ้ายถ้าเกิดคิดจะมีอะไรก็ใครอ่ะนะ มันต้องจริงจังเนาะ จริงจังแล้วญาติพี่น้องก็ต้องรู้เนาะญาติพี่น้องเขาก็ต้องรู้ญาติพี่น้องอ้ายก็ต้องรู้เนาะ ทำไมจ้องจ้องแจ๊กแจ๊กหยอกหยอกเล่นเล่นไม่เอาแล้วเข็ด <laughs> ไม่เอาแล้ว เท่าแล้วเป็นพี่เป็นน้องคุยเล่นคุยหยอกอะไรกันอย่างเงี้ยได้อยู่ พี่ปิ่นไม่มีความลับ มันท่านไงพี่รวยความลับอะไรความลับอะไรท่านลอง ลับเลิบอะไรไอ้ ไร้ใบก็มีโอเค สะพานรักสารสินอย่ามาทำให้มันรู้ดีไอ้ ป้าต้องโก แต่หลานสาวเปียรู้ละ ว่าท่านมารักนะเขาอะ อะไรนะท่านรอง <laughs> แต่งตั้ง เป็นท่านรองแต่นอกใจท่านรองอะไร เอ้า แค่ไปหาเลขด้วยกันเนาะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเข้าใจกันเฉยๆสองเล่ <laughs> สองเล่ใช่ค่ะโอ๊ย ลง <laughs> ลงแล้ว เดี๋ยวตั้งสติใหม่ อย่าหาเรื่อง <laughs> <laughs> สุดท้ายนี้เนาะ เอ้า ยายนิ่นร้องไห้ทำไม เนาะ ถ่ายบ้านเลี้ยงเป็ดส่งอะไรมาหลังบ้าน สุดท้ายนี้ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไอ้ พี่ปิ่น เข้าตัวเองแล้ว ขอตัวลงแล้ว พี่ไอ้รวย เคลียร์เคลียร์ไอ้เคลียร์เรื่องไหน ไอ้เป็นโสดยังไม่สามร้อยหกสิบห้าวัน ยังไม่เปิดใจอะไรให้ใครทั้งนั้นแหละ รับเป็นกิ๊กแก๊กแก๊กคุยเล่นคุยหยอกได้ แต่ไม่ ไม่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 จริงไม่จังนะ ไม่จริงไม่จังบอกได้เลย ยังไม่ครบสามร้อยหกสิบห้าวันยืนยันคำเดิมเนาะ ไอ้ก็โสด แล้วไอ้ก็ไปเจอไอ้ปูปูมันก็บอกคอนเสิร์ตร้อยวันบอกเฮ้ยจะเข้าสองร้อยแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ยังยังไม่เข้า ยังร้อยกว่าวันอยู่ พี่ไอ้รวยก่อนจะลงเคลียร์กับพี่ปิ่นก่อนเคลียร์เรื่อง พี่ปิ่นขำแล้วก็เคลียร์ เคลียร์เรื่องอะไร เรื่องเงิน YouTube เรื่องฉายา เอาลงมติจะให้จะให้ฉายาไหนอ่ะ ซื่อ ซื่อคนซื่อตามตอหรือว่าปิ่นเฉิมขอเสียงโหวตช่องให้ พี่วีช่วยด้วยอะไรอ่ะพี่ไอ้ไปทำอะไรเอง ไอ้ไปทำอะไรเองเอิงแม่ไข่ <laughs> เองน้ำตาเรื่อยน้องนินน้องนิน ต้องผ่านท่านรองไปก่อน ที่จะไปคบดู <laughs> ใจใครนั่นน่ะท่านร้องก็อย่างนี้แหละ <laughs> พุ่นหน้าพุ่นหน้า มีหลังบ้านอีกเด้อวะ <laughs> ไอ้ปลาต้องโก <laughs> ไอ้เคลียร์ตัวเองนั่น ก็เคลียร์ตัวเองก็ประกาศชัดเจนเนาะยังไม่ครบสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีใครหรอกไอ้จะไปไหนก็ได้อะไรประมาณนี้น่ะนะ แต่ที่ไอ้ไป ไปกระเซ้าเย้าหยอกเล่นเนาะเพื่อว่ามันเป็นให้เจ้าของช่องมีสีมีสัน เหมือนไอ้จะมอสองนี่เนี่ย มอสองหรือว่าไอ้จะป้าต้องโก ไอ้กระปุกลุกเนาะไปกระเซ้าเย้าหยอกมันไม่มีอะไรหรอก จริงๆลงลงลงพรุ่งนี้ว่ากันใหม่อ่ะใช่ <laughs> พี่พวงเนี่ยน่ารักอ่ะพี่พวงแก้ว ทีมงานน้ำหมากกระจายแอดพี่จูนหวัดดีจ้ะ เพราะไอ้ ไม่เอาอ่ะไอ้เข็ดละไอ้จริงจังจริงใจแล้วก็มันพังทลายไม่เอาดีกว่าอยู่ซื่อๆ คุณวิทูลคิดถึงค่ะเอ้าไม่คิดถึงกันห้องนี้คิดถึงห้องตัวเองไม่พอ หลงช่องหรือเปล่าคุณ คุณคู่มั่น <laughs> ไปลงจะไปฉี่ก่อน <laughs> โอเคเนาะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะคิดหวังสิ่งใดก็สมมาตรปรารถนาเนาะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกพระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองทรงเมือง พระแก้วมรกตพระคู่บ้านคู่เมืององค์หลวงพ่อโสธรพระศักดิ์สิทธิ์แห่งจังหวัดฉะเชิงเทรา พระภูมิเจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่บริเวณนี้ จงช่วยปกป้องคุ้มครองแอดมินของอ้าย เอฟ ซี ของอ้ายทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรสมมาตรปรารถนาเงินทองให้ไหลมาเทมาเงินทอง ไปมาแห่งหนตำบลไหนมีแต่คนนับหน้าถือตาความเจ็บป่วยในร่างกายอย่าได้มีมา เพื่อจะได้สร้างสมบุญกุศลต่อไปในภายภาคหน้าด้วยเถิด สาธุสาธุ บุญรักษาพระคุ้มครองนะครับทุกคน หยอกเจ้ากระเซ้าแหย่กันแค่นี้เนาะ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย